ต่อมาเมื่อกี้ดูอย่างที่อันที่7คืออะไรนะอันที่7อันที่7ลักษณะที่7กึ่งพ่วงเรามาดูว่ากึ่งพ่วงมันจะเดินทางไปได้อย่างไรเนาะก็จะใช้ รถลากจูงหนูว่าถ้าอาจารย์เรียกว่ารถลากจูงเนี่ยตามชาวบ้านก็เรียกว่าหัวลากเนาะหัวลาก รถลากจูงจะเอามาลากจูงอะไรบ้างลากจูงรถกึ่งพ่วงเนาะลากจูงรถกึ่งพ่วง อันนี้ก็คือเขียนไว้ข้างๆก็ได้ว่าเป็นรถลากจูงเนาะรถลากจูงหรือว่าวงเล็บไว้ว่ารถหัวลากเนาะหัวลาก ถ้าเป็นย้อนอีกนิดนึงเนาะถ้าเป็นรถ พ่วงเอาอะไรมาลากจูง รถพ่วงไม่สามารถเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ได้เนื่องจากไม่มีเครื่องยนต์เราก็จะนำรถในลักษณะที่1ลักษณะที่1คืออะไร รถกระบะบรรทุก มาลากจูงและ รถตู้บรรทุกมาลากจูงก็ได้เนาะรถตู้บรรทุกมาลากจูงก็ได้ รถตู้บรรทุกแน่นอนมันจะมีเครื่องยนต์ส่วนรถที่เป็นรถพ่วงหนูบรรทุกเป็นตู้บรรทุกส่วนรถพ่วงลักษณะที่6จำได้ไหมเมื่อกี้เนาะหน้าตาก็อาจจะเป็นรถตู้บรรทุกแบบเดียวกันนำมาต่อกัน เรียกว่ารถพ่วง หรือถ้าหนูจะเอาลักษณะที่1แบบนี้แบบมีข้างเสริมก็จะเป็นเหมือนขนอิฐหินปูนดินทรายเข้าไปเราก็จะนำรถพ่วงที่มีลักษณะแบบเดียวกันมาต่อพ่วงกันลากสินค้าให้มันมีปริมาณได้มากขึ้นเนาะก็อยู่ที่เราจะดีไซน์ในการออกแบบการต่อพ่วง เดี๋ยวเรามาดูลึกขึ้นไปอีกมีลึกของลึกเข้าไปอีกเนาะดูชนิดของตัวถังรถยนต์บ้างชนิดของตัวถังรถยนต์ตัวเนี้ย เมื่อกี้ดูลักษณะของรถไปหมดแล้วเนาะ เรามาดูตัวถังรถยนต์ ของรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ ตัวถังรถยนต์ก็คือแบบไหนตรงไหนเรียกว่าตัวถังรถยนต์ เดี๋ยวนิดนึงขออนุญาตเอารูปเดิมๆแล้วกันเนาะใช้ เอาแบบนี้ก็ได้เนาะจะได้เห็นคำว่าตัวถังรถยนต์แน่นอนส่วนนี้เนาะเขาเรียกหัวเก๋งหัวเก๋งก็คือส่วนที่มีผู้โดยสารส่วนที่มีเครื่องยนต์ส่วน ตัวถังรถยนต์ก็คือส่วนที่จะสามารถบรรทุกได้ เนาะเรามาดูว่าลักษณะของชนิดของรถยนต์ตัวถังรถยนต์เนี่ยส่วนที่สามารถบรรทุกได้เนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรตรงนี้ชนิดของตัวถังรถยนต์เป็นผสมคอนกรีตบรรทุกสินค้าผสมคอนกรีตตัวถังรถยนต์ตรงนี้เป็นซีเมนต์ผงตัวถังตรงนี้จะเป็นบรรทุกขยะมูลฝอย ทีนี้ขนส่งสินค้าโดยทั่วไปบ้างและการประกอบการเนาะเรามาดูว่า มันจะ มันจะมีชนิดใดบ้างที่เราสามารถบรรทุกสินค้าขึ้นไปได้เนาะขอเน้นอีกทีนึงก็คือด้านโลจิสติกเหมือนเดิมเป็นสินค้าเนาะเป็นรถบรรทุกที่ขนส่งสินค้า หนึ่งเลยตัวถังแพลตฟอร์มก็คือตรงนี้ขีดให้นิดนึงหรือรถบรรทุกพื้นเรียบที่เราเห็นกันไปเนาะในรูปที่แล้วก็ได้เนาะตัวถังรถยนต์จะมีลักษณะพื้นเรียบ ด้านท้ายเนี่ยจะเรียบก็อาจจะมี การป้องกันเล็กๆน้อยๆเช่นคอกอาจารย์ขีดไว้ เชือกก็ได้ผ้าใบก็ได้คอกเตี้ยๆขึ้นมาเพื่อจะรองรับสินค้าน่าจะเข้าใจคำว่าคอกนะลูกเนาะกั้นคอกขึ้นมาเนาะให้ตัวถังรถยนต์ที่เป็นพื้นเรียบธรรมดาเนี่ยสามารถวางสินค้าขึ้นไปแล้วไม่ตกหล่นเนาะ ลองดูรูปนิดนึงลองดูรูปนิดนึงเนาะ ลักษณะที่เป็นรถบรรทุกตัวถังแบบรถบรรทุกแบบตัวถังรถยนต์แบบพื้นเรียบเนาะแพลตฟอร์มเนาะแบบแพลตฟอร์มลักษณะด้านบนก่อนดูรูปด้านบนเนาะอันนี้ ตัวถังแพลตฟอร์มหรือภาษาไทยก็คือพื้นเรียบพื้นเรียบก็คือ ด้านตัวถังด้านท้ายเนี่ย มันจะมีลักษณะเรียบไปเลยขนานไปเลยเราสามารถยกพาเลทมาวางแล้วเราเอาเชือกผูกกั้นก็ได้ หรือที่บอกกั้นคอกหนูจะเห็นว่าคอกเล็กๆไม่ได้สูงขึ้นมาขนานไปกับตัวรถทั้งหมดเนาะอันนี้อาจจะมาวางวัสดุยาวัสดุอะไรกั้นไม่ให้มันตกหล่นไปด้านข้างเนาะ เปิดได้ด้านข้างก็ได้ด้านท้ายก็ได้เนาะอันนี้แผ่ไปเลย3ด้านเนาะถ้าแผ่เปิดคอกไปหมดเลย3ด้านมันก็จะกลายเป็นพื้นเรียบเหมือนด้านบนเนาะวางได้หมดจิปาถะเลยอาจารย์ก็อาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างว่ามันวางอะไรได้บ้างขึ้นอยู่กับกิจการเลยวางเรียงรัด เอาผ้าใบคลุมก็ได้วางพาเลทแล้วก็รัดนิดนึงเอาผ้าใบคลุมก็ได้หมดเนาะอันนี้เป็นลักษณะของรถ พื้นเรียบ ต่อมาเป็นคล้ายๆกับลักษณะแรกแต่เป็น มีความสามารถในการยกเทขึ้นมาเรียกรถดัมเนาะรถดัม tipper เนาะก็มีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นสามารถเทยกสูงเทด้านท้าย ยกไฮดรอลิกยกขึ้นอันนี้เคยเห็นรถขน อิฐหินดินทรายเนาะเวลาเขามาถึงเขาก็ยกปึ้งแล้วก็เทคลืดลงมาที่พื้นหรือ ยกรถดำแบบยกเทข้าง อันนี้หนูจะเห็นมันจะเทมาข้างแล้วก็สินค้าอาจจะเป็นพวกเทกองเนาะเทกองพวกกรวดหินดินทรายเทไหลลงมาขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกชนิดไหนเนาะอันนี้เรียกว่ารถดำเนาะโดยทั่วไป คล้ายๆพื้นเรียบมีคอกขึ้นมานิดนึงหรือจะคอกสูงก็ได้แต่มันจะมีไฮดรอลิกยกเทหรือด้านข้างไปด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายอะไรได้หมดเลยเนาะลักษณะนี้ ต่อมารถลักษณะตัวถังแบบกล่องเนาะตัวถังแบบกล่อง อันนี้ดูภาษาอังกฤษด้วยเนาะแต่ละอันเนาะเรียก box body เนาะ box body ตัวถังแบบกล่อง ถ้ารถตัวถังแบบกล่องแบบนี้เนาะอาจจะมีการใช้ตัว ถังรถยนต์ที่เป็นกล่องหรือเป็นตู้เหล็กขึ้นมาหรือตู้นี้ ถูก บุด้วยไฟเบอร์กลาสฉนวนกันความร้อนก็ได้ เพื่อจะทำให้สินค้าเราเนี่ยปลอดภัยเนาะสดใหม่คงที่คงตัวอยู่เหมือนเดิมเนาะใช้วัสดุกันน้ำก็ได้เนาะวัสดุอื่นที่แข็งแรงก็ได้เนาะตัวถังแบบกล่อง อ่ะเดี๋ยวลองดูรูปนิดนึงตัวถังแบบกล่อง รูปเรามีอยู่ในสไลด์อาจารย์เพิ่มรูปมานิดนึงเนาะ ลักษณะนี้ก็คือตัวถังแบบกล่องตัวนี้อันนี้บอก concept ก่อนคือไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้ตัวนี้คือตู้ที่ถูกติดตั้งตัวถังรถยนต์ถูกออกแบบมาจากโรงงานการผลิตเลยให้มีลักษณะที่ยึดติดอยู่กับตัวรถเนาะลักษณะแบบนี้ทวนนิดนึงเนาะถ้าพูดในพระราชบัญญัติเนาะตามพระราชบัญญัติการขนส่ง พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกที่แล้วเนี่ย รถนี้ รถที่มีตัวถังแบบกล่องเนี่ย concept ตามพระราชบัญญัติเรียกว่ารถลักษณะที่เท่าไหร่ ดูอดีตการ ลักษณะที่สองเรียกว่ารถตู้อะไร ตู้บรรทุกนั่นเองเนาะรถตู้บรรทุกเวลาเราไปจดทะเบียนเรียกว่ารถตู้บรรทุกแต่หัวข้อนี้อาจารย์นำตัวถังรถยนต์ที่จะใช้ในกิจการจริงๆมาให้ดูว่ามันมีลักษณะการใช้งานอย่างไรแต่พอเราไปจดทะเบียนเรียกชื่อรถแบบนี้เรียกว่ารถตู้บรรทุกเป็นลักษณะที่สองตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติ เนาะตรงนี้เนาะก็จะเปิดได้ทั้งด้านท้ายก็ได้ถ้าเปิดด้านท้าย ผนังด้านข้างแบบรูปนี้รูปทางด้านขวาของเราเนาะทางด้านขวาของเรามันจะมี ลักษณะตู้ที่เป็นตู้เรียบไม่มีประตูเลยแต่ถ้ามีลักษณะแบบนี้ด้านซ้ายบ้างด้านบนมันก็จะมีช่องเหมือนมีบานประตูให้เห็นมันสามารถเปิดด้านข้างได้ด้วยก็แล้วแต่กิจการเหมือนกันว่าคุณอยากจะซื้อรถคันไหนมาในกิจการตนเองถ้าเปิดด้านข้างได้เนี่ยคุณก็จะ multifunction เลยขนของเข้าไปด้านท้ายขนของ ยกรถโฟล์คลิฟต์ยกขึ้นไปพืชได้เลยด้านข้างก็ได้เนาะก็แล้วแต่การจะบรรทุกอย่างที่อาจารย์บอกรถ ลักษณะที่สองคือรถตู้บรรทุกเนี่ย มันจะมีทั้งแบบแห้งและแบบเย็นถ้าเป็นแบบเย็น ก็อาจจะต้องใช้ด้านข้างที่มันไม่มีช่อง ก็คือเปิดได้ด้านท้ายอย่างเดียว เนื่องจากป้องกันพวกความเย็นซึมผ่าน ถ้าเราจะเอาเปิดด้านข้างด้วยเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นตู้แห้ง ตู้นี้ไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์เราอีกทีหนึ่ง เป็นตัวถังที่ถูกออกแบบมาเฉพาะ มีลักษณะทางกฎหมายด้วยเนาะ เป็นรถตู้ เนาะขออภัยเป็นรถตัวถังแบบกล่องเนาะตัวถังแบบกล่องหรือ box body อ่ะพอเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วเนาะ ส่วนต่อมาเนาะในลักษณะที่ 4 อันนี้เป็น ผ้าใบบ้างผ้าใบเนาะผ้าใบ อ่ะผ้าใบคลุมข้างมีชื่อของเขาภาษาอังกฤษ curtain curtain แปลว่าผ้าใบผ้าม่านผ้าม่านขออภัยเนาะ curtain แปลว่าผ้าม่าน ผ้าม่านคลุมด้านข้าง ลักษณะของผ้าม่านเป็นยังไงเอ่ย เวลาเรามีหน้าต่างที่บ้านผ้าม่านเราเปิดยังไงผ้าม่าน เปิดยังไงเอ่ยเวลาเราเปิด แม่บอกเปิดม่านหน่อยเปิดผ้าม่านหน่อยเปิดยังไง เลื่อนเลื่อนไปด้านไหนซ้ายขวาก็ได้เนาะไม่มีใครคงพับก็เดินเปิดขึ้นไปแบบนี้เนาะ เลื่อนเอาลักษณะของรถแบบนี้ผ้าใบคลุมข้าง มันประยุกต์มาถ้าเป็นผ้าม่านเนี่ย ผ้าม่านมันจะเป็นผ้าลักษณะผ้าแหละเนาะผ้าโดยทั่วไปผ้าซาตินผ้านู่นนี่นั่นแต่ทีนี้คอนเซ็ปต์เอาผ้าใบมาผ้าใบที่มีความเหนียวมีความหนานิดนึงเนาะเอามาคลุมและใช้หลักการเลื่อนด้านซ้ายด้านขวาหรือเลื่อนไปทางเดียวก็ได้เหมือนผ้าม่านเปิดเหมือนเปิดหน้าต่าง ลักษณะนี้เนาะ เปิดแบบนี้ ด้านข้างเนี่ยมันจะคล้ายๆตัวถังแบบกล่องแต่ไม่ใช่ด้านตัวถังแบบกล่องเนี่ยวัสดุที่จะนำมาทำตัวถังแบบกล่องจะเป็นไฟเบอร์กลาสเป็นเหล็กเป็นวัสดุเบาก็ได้เนาะแต่จะมีความแข็งแรงแต่แบบนี้ เขาจะใช้ผ้าใบมาคลุมแล้วใช้หลักการเปิดปิดแบบผ้าม่าน ผ้าม่านจะเห็นได้จากบนท้องถนนก็พวกรถที่ขนเครื่องดื่มเนาะรถของเป๊ปซี่เอสแล้วก็โคคาโคล่าก็แล้วแต่ก็จะเห็นอยู่เราลองสังเกตดูเวลา ออกไปข้างนอกเดินทางอาจจะเห็นรถบรรทุกวิ่งข้างๆเคียงก็ลองดูชนิดเนาะ curtain side เนาะเป็นผ้าใบเปิดไปด้านหนึ่งด้านไหนก็ได้ด้าน หัวรถก็ได้ท้ายรถก็ได้เนาะ ทำไมถึงมีผ้าใบคลุมข้างขึ้นมาเป็นชนิดตัวถังแบบนี้เนื่องจาก ตัวลักษณะของน้ำหนักของผ้าใบกับถ้าเทียบกันตัวถังแบบกล่องทำจากตัวแผ่นเหล็กหรือไฟเบอร์กลาสมันจะมีอันนี้มันจะมีน้ำหนักที่เบาลงเนาะเบากว่าในลักษณะ ไฟเบอร์กลาสหรือเหล็กถ้าตัวถังแบบกล่องเนี่ยแข็งแรงคงทนแน่นอนเนาะแต่น้ำหนักจะเยอะน้ำหนักจะเยอะตรงนี้พูดถึงน้ำหนักทำไมน้ำหนักก็จะอยู่กับกฎหมายเข้ามาอีก หนูเคยเห็นด่านชั่งน้ำหนักไหมเอ่ยด่านชั่งน้ำหนักของรถบรรทุกรถบรรทุก บางคันต้องโดนเรียกวิ่งเข้าด่านชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวอาจารย์จะมีสอนว่าน้ำหนักของรถเนี่ยมันมีผลอย่างไร เดี๋ยวพูด concept ก่อน ตัวน้ำหนักเบาเนี่ยน้ำหนักของรถเวลาเรานำรถไปชั่งเนาะสมมติ น้ำหนักของรถเปล่าเนาะเอาของออกไปหมดแล้วเนาะรถเปล่า กฎหมายเขาบอกว่าให้ ขนสินค้าได้ไม่เกิน10กิโลเอาแบบกลมๆก่อนห้ามหนักเกิน10กิโลกรัมเอาแบบเลขแบบง่ายๆเนาะเลขแบบง่ายๆแต่ห้ามขนน้ำหนักรวมเกิน10กิโลกรัมแต่รถที่เป็น box body เข้าไปสมมุติเนาะ6กิโลเข้าไปแล้วมีน้ำหนักที่เหลือสามารถวางสินค้าได้อีกกี่กิโล4น้ำหนักเยอะแต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็นผ้าใบคลุมข้าง ห้ามเกิน10กิโลเหมือนกันแต่ เอารถเปล่าเนาะที่ไม่มีสินค้าเอา แล่นขึ้นไปบนตาชั่งปรากฏว่า10กิโลเหมือนกันแต่รถคันนี้น้ำหนักเหลือเพียง5กิโลเราจะมีวอลลุ่มในการขนสินค้ามากขึ้นอีก1กิโลถ้าเราเปลี่ยนวัสดุหรือเปลี่ยนชนิดของตัวถัง แต่ถ้าตัวถังแบบนี้หนูต้องเข้าใจ concept เลยจะขนสินค้าที่เป็นควบคุมอุณหภูมิได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้รูรั่วเพียบเลยเนาะ หรือสินค้าที่มันมีมุมแหลมคมหรือสินค้าที่มันมีแขนขายืดออกมามันอาจจะมาเวลารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันขอกแขกขอกแขกมันอาจจะมาทิ่มแทงผ้าใบขาดได้ก็อาจจะต้องบรรจุในตัวถังแบบกล่องเนาะตรงนี้ก็เลือกดูว่าเราจะทำอย่างไรเนาะอันนี้เป็นแท็กติกของผู้ประกอบการเลยทำอย่างไรเลือกเอาอยากได้น้ำหนักเบาต้องดูสินค้าด้วยอยากได้สินค้าที่มันปลอดภัยก็เลือกแบบกล่องก็ได้หมดเนาะตรงนี้ อ่ะต่อมาแบบมีขาตั้งท้ายโต๊ะอันนี้ง่ายๆเลยเนาะก็คือเรื่องของเทเลอร์เนาะอันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ลักษณะของพระราชบัญญัติบัญญัติไว้ว่ารถลักษณะนี้เรียกว่า อันนี้ตรงนี้ส่วนนี้ ลืมอีกแล้ว รถ กึ่งพ่วงรถกึ่งพ่วงต้องมีรถ ลากจูงพูดเป็นตัวการเรียนการสอนเลยเป็นกฎหมายเลยรถลากจูงจะลากจูงรถกึ่งพ่วง ถ้าพูดตามชาวบ้านตามผู้ประกอบการเอาหัวลากมาเอาหางลากไปต่อสิอันนี้คือ concept ของการทำงานมีหัวลากมีหางลากถอดหางลากออกก็คือถ้าพูดตาม คำบรรยายการเรียน เอา รถลากจูงไปใช้งานเอารถกึ่งพ่วงถอดออกมาขนสินค้าอ่ะก็แล้วแต่เนาะแต่สอนให้เข้าใจ concept อ่ะตัวนี้เนาะลักษณะของรถอีกทีหนึ่งถ้ารถที่มีขาตั้งท้ายโต๊ะเมื่อกี้มันจะมาประกอบกันก็คือรถลากจูง กับรถกึ่งพ่วงใช่ไหมเอ่ยแต่ส่วนของรถที่เป็นรถลากจูงเนี่ยหนูจะสังเกตเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยเหมือนหมวก ทำไมรถอันนี้ไม่ใส่หมวกทำไมอันนี้ใส่หมวก ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เอาไว้ใช้ทำอะไร ใส ส่หมวกชุดแต่ง บางคนบอกเป็นชุดแต่ง ชุดแต่งสปอร์ตไม่ใช่เนาะไม่ใช่ประโยชน์มีไม่ต้องไปแต่งมันรถบรรทุกนะลูกเนาะ ตรงนี้เวลาหนูเอาตัวรถกึ่งพ่วงใช่ไหมเอ่ยกึ่งพ่วงที่มี กึ่งพ่วง รูปนี้ก็ได้มันจะเห็นมีใส่หมวกเหมือนกัน หนูจะสังเกตว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันอาจจะมีระยะห่างที่มันห่างไปแต่เวลาเราบรรทุกเนี่ยความสูงของตัวสินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะมีส่วนที่เกินถ้าเอาหมวกออกไปเอาหมวกออกไปก่อน มันจะมีส่วนที่เกินสูงขึ้นไปเลยจากหัวเก๋งตรงนี้ค่อนข้างเยอะหรือเลยจากส่วนที่สูงที่สุดของรถลากจูงส่วนที่สูงที่สุดของรถลากจูงก็คือหลังคาตรงนี้แหละเอาพูดตามชาวบ้าน มันก็จะมีส่วนที่เป็น gap ประมาณตรงนี้ที่ค่อนข้างสูงเวลาวิ่งไปมันจะเกิดการส่าย มันจะเกิดการส่ายจากลมต้านเข้ามา ลมที่ต้านเข้ามาชนตัวตู้สินค้าหรือตัวสินค้าก็ดีเนี่ยมันจะเกิดอาการส่ายหรือรถเนี่ยทำความเร็วได้ไม่มากนักเพราะถูกแรงต้านของลม ดังนั้นเนี่ยส่วนเนี้ย หมวกเนี่ยเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะเขาก็จะมาใส่เข้ามาครอบขึ้นมาเพื่อให้ลมที่ปะทะเข้ามาเวลารถขับเคลื่อนมาชนปึ้งชนตรงนี้เราขึ้นไปเหินขึ้นไปเลยจากตู้สินค้าหนูลองนึกภาพตามลมเข้ามาปึ้ง โดนปึ้งปึ้งแล้วก็ขึ้นเหมือนมี reflect หรือมีสะท้อนขึ้นไป ทำให้รถเนี่ยไม่สั่นสะเทือนไม่เอียงเอนแล้วก็ทำความเร็วได้ปกติเนาะตรงนี้ก็จะช่วยได้ไม่ใช่ชุดแต่งเนาะตรงนี้ก็ให้เพิ่มเติมขึ้นมาให้เราเข้าใจลูกเนาะว่าทำไมหน้าตารถเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้รถพ่วงบ้างเนาะมีลักษณะของรถพ่วงเนาะรถพ่วง ลักษณะต่างๆตัวเนี้ยก็จะมีตัวรถพ่วงก็คือ รถพ่วงคือส่วนไหน ส่วนหลังเนาะส่วนหลังอันนี้หน้าตาของรถพ่วงส่วนหลังเนี่ยมันจะเป็นคอกที่มันเป็นเหมือนไม้ระแนงเหมือนเหล็กที่มันเป็นช่องๆช่องๆไว้ขนอิฐหินปูนดินทรายสินค้าเกษตรก็ได้ ส่วนตัวนี้เรียกว่ารถอะไรเอ่ย ลักษณะที่เรียกว่าอะไร ลักษณะที่หนึ่งเนาะรถบรรทุกแบบนี้เรียกว่าเอาชื่อมานิดหนึ่ง มีชื่ออยู่ด้วยชื่อตัวเล็กๆอยู่ รถบรรทุกมีข้างเสริมเนาะ รถบรรทุกข้างหน้าเนี่ยเป็นรถที่มีเครื่องยนต์มีลักษณะที่มันเป็นรถบรรทุกแบบมีข้างเสริมเนาะเราก็นำส่วนรถพ่วงเข้ามาที่เป็นชนิดเดียวกันเนาะก็ได้หรือจะต่างชนิดก็ได้แต่ในการปฏิบัติไม่ค่อยเห็นต่างชนิดเท่าไหร่ก็นำหน้าตาเหมือนกันเอาง่ายๆพูดแบบชาวบ้านก็คือเอาหน้าตาเหมือนกันมาต่อพ่วงกันเนาะตรงนี้ ลักษณะก็สามารถถอดประกอบได้รถถอดส่วนข้างหน้า ส่วนรถกระบะบรรทุกก็ได้ถอดส่วนรถตัวพ่วงรถพ่วงออกก็ได้สามารถ ยกเทได้ด้วยเหมือนรถดำก็ได้แล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เรา อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ไม่เป็นไรเนาะผ่านก่อนเนาะอ่ะมาดูเงื่อนไขทางกฎหมายบ้างและเงื่อนไขทางกฎหมายเนาะเงื่อนไขทางกฎหมาย